สวัสดีเจ้า ช่วงนี้บ่ากอกป่าออกนักนะเจ้า ไปตังใดก็มีก้าบ่ากอก เฮาจะต๋ำน้ำพริกบ่ากอกกิ๋นลำๆ นะเจ้า กิ๋นกับผักนึ่งผักลวก กิ๋นกับจิ๊นปิ้งจิ๊นทอด มันตึงเหมาะแต๊ๆ เจ้า เฮาก็จะเอาหอมขาวหอมแดงแล้วก็พริกแห้งมาคั่วหื้อหอมๆ กั๋นก่อนนะเจ้า ถ้าใผมีถ่านนะเจ้า ดังเต๋าถ่านเนี่ย ก็เอาไปผิงนะเจ้า มันจะหอมเหมาะนะเจ้า พริกแห้งได้แล้วนะเจ้า เฮาก็ตักออกก่อนเนาะ เดี๋ยวรอสักกำหื้อเปิ้นแข็งตั๋วเนาะ เดี๋ยวเฮาเอาไปต๋ำจะได้ต๋ำง่ายๆ นะเจ้า ส่วนหอมขาวกับหอมแดงเดี๋ยวเฮาก็จะย่างต่อไปนะเจ้า แล้วเฮาก็มาต๋ำพริกกั๋นเลยนะเจ้า ก็เอาพริกแห้งใส่ลงไปแล้วก็เกลือนะเจ้า แล้วเฮาก็ต๋ำนะเจ้า ต๋ำปุ้นต๋ำเพ่ก็เอาละเจ้า บ่ต้องหื้อเหลือกนักนะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาหอมขาวหอมแดงใส่ลงไปแล้วต๋ำกั๋นนะเจ้า ต๋ำหื้อได้ประมาณนี้ก็เอาแล้วนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาบ่ากอกใส่ลงไปนะเจ้า ก็ใจ๊มีดหั่นเป๋นชิ้นเล็กๆ นะเจ้า ใส่ลงไป ถ้าใผมักส้มนะเจ้า ก็ใส่ไปเลยนะเจ้า สองสามแก่น อันนี้เฮาบ่ค่อยมักส้มสักเต้าใดนะเจ้า ก็จะใส่ไปสักแก่นเดียวก็ปอละ เสร็จแล้วเฮาก็คลุกเคล้านะเจ้า เมื่อเฮาคลุกเคล้าน้ำพริกกับบ่ากอกเข้ากั๋นดีแล้วนะเจ้า ต่อไปก็จะเป๋นขั้นต๋อนก๋านปรุงนะเจ้า เครื่องปรุงของเฮาก็บ่มีอะหยังนักเลยนะเจ้า ก็จะมีผงชูรส แล้วก็จะมีน้ำฮ้าเต้าอั้นนะเจ้า เฮาก็ใส่ผงชูรสลงไปนะเจ้า น้ำฮ้าใส่ไปสักจ๊อนป๋าย ใส่ไปจิมไปนะเจ้า ใผมักจาใดก็ใส่ไปนะเจ้า น้ำพริกบ่ากอกก็จะมีรสชาติตี้เผ็ดส้มจากบ่ากอกนะเจ้า ก็จะหอมบ่ากอกด้วยนะเจ้า แล้วก็จะมีกลิ่นของน้ำฮ้าหอมๆ เนาะ เมื่อเฮาคลุกเคล้าเข้ากั๋นดีแล้วนะเจ้า ขั้นต๋อนสุดท้ายเฮาก็จะใส่ผักป้อมใบหอมลงไปนะเจ้า แล้วก็คลุกเคล้าแหมกำนึ่ง กำนี้ก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า น้ำพริกบ่ากอกก็จะนิยมกิ๋นกับผักนึ่ง ผักต้มต๋ามชอบเลยนะเจ้า พ่องก็จะปิ้งจิ๊น ปิ้งป๋ากิ๋นกับตวยนะเจ้า เฮาก็ปั้นข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ นะเจ้า เอามากุ้ยนะเจ้า กิ๋นกับจิ๊นทอดนี่มันตึงเปิงกั๋นขนาดเลยนะเจ้า ขั้นต๋อนก๋านเยียะแล้วก็วัตถุดิบก็บ่ยุ่งยากหยังเลยนะเจ้า ช่วงนี้บ่ากอกก็นักเนาะ ลองทำกั๋นดูนะเจ้า ขอบคุณตี้ฮับชมและเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องภูพิกเมืองละปูนนะเจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องภูพิกเมืองละปูนทำคลิปดีๆ ต่อไปกั๋นนะเจ้า ไว้ปะกั๋นคลิปหน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเจ้า